สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านบองแตนแอนโซยูทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะกับวันสบายๆ เราส่งสินค้าให้กับลูกค้าของร้านบองแตนแอนโซยูทุกวันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่สั่งมาทางแฟนเพจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจบองแตน ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจกาแฟโซยู ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจตั๊กแตนชลดา แฟนเพจพริกป่นเจ๊แตน แฟนเพจซอสผัดตามสั่ง แฟนเพจน้ำปลาร้าบองแตน แฟนเพจตั๊กนี่กะปิหวานนะฮะ แฟนเพจ ตั๊กแตนชลดา จำหน่ายชากาแฟโกโก้โซยูนะคะ แฟนเพจ Triple Collagen by ตั๊กแตนชลดานะคะทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น IG Direct IG มา Instagram หรือทาง TikTok หรือว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะคะที่ติดตามกันอยู่นะคะแล้วก็สั่งกันมาไม่ว่าจะเป็นสั่งแบบ ในลิงก์ LINE หรือว่าในลิงก์เพจหรือว่าจะเป็นสั่ง แบบเก็บเงินปลายทางแต่ว่าอันเก็บเงินปลายทางเนี่ยจะมีเฉพาะใน Shopee กับ Lazada นะคะซึ่งใครที่สะดวกเก็บเงินปลายทางก็นู่นเลย Shopee Lazada เดี๋ยวเราจะจิ้มลิงก์ไว้ให้ ตรงใต้คอมเมนต์นะคะที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนะคะเดี๋ยวเราจะจิ้มลิงก์ไว้ตรงที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนะคะสำหรับใครที่สะดวกไปทางพ่อแม่แม่ที่ พิมพ์ไม่เก่งหรือแบบไม่มีแอปพลิเคชันในการโอนเงินอะไรแบบนี้ค่ะก็สามารถสั่งใน Shopee หรือว่า Lazada ให้ลูกหลานสั่งให้ได้นะคะพ่อจ๋าแม่จ๋านะคะแล้วบอกเลยว่าร้านของเราเนี่ยแซ่บทุกอย่างนะคะของกินก็แซ่บนะคะของลดหุ่นก็แซ่บยิ่งกว่านะคะตั๊กแตนตอนนี้ตั๊กแตนน้ำหนักลงไปทั้งหมด20กิโล ในระยะเวลา3เดือนยังไม่ถึง3เดือนดีด้วยซ้ำ2เดือนแตนลงไป15โลแล้วแล้วมันก็มา ก้าวขึ้นมา20โลน่าจะประมาณ2เดือนครึ่งได้แต่อาแตนตีไปแบบไอ้นี่เลยให้เลย3เดือนด้วยชากาแฟโกโก้โซยูจนแตนต้องนำมาขายนะคะอันนี้คือเรื่องจริงก่อนหน้านี้เนี่ยแตนก็ขายหลายสิ่งหลายอย่างนะคะแต่ก็ไม่ได้ขายชากาแฟโกโก้นะคะแต่ตอนนี้แตนต้องยอมต้องกราบเขาจนต้องเอามาขายแล้วราคาน่ารักมากแล้วก็ถูกใจมาก129 บาทเท่านั้นนะคะ1กล่องมี5ซองน้ำหนัก75กรัมนะคะตัวนี้แหละเอาแตนอยู่หมัดเลยเนี่ยนะคะคือถ้าใครที่ได้ติดตามแตนในโซเชียลทุกๆวันทุกๆเวลาที่แตนไลฟ์สดหรือว่าแบบแตน โผล่มาให้ทุกคนเห็นเนี่ยก็จะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงชัดเจนเลยว่าน้ำหนักของแตนมันลงเยอะมากจริงๆนะคะอย่างเห็นได้ชัดเลยและคนทักแตนเยอะมากนะคะแล้วก็ นอกจากนั้นเนี่ยยังไม่หมด signature ของร้านเราเนี่ยขาดไม่ได้เลยน้ำพริกปลาร้าสับบองแตนซึ่งมีทั้งแบบสุกและแบบดิบแล้วบอกเลยค่ะว่ากระปุกใหญ่เท่าหน้าเลยนะคะกระปุกใหญ่มากนะคะน้ำหนักคือแบบ400กรัมเลยนะคะ400กว่าด้วยนะคะแบบสุกนี่แบบอัดแน่นมากส่วนใครเป็นสาวกแบบดิบก็พลาดไม่ได้คือหอมมากนัวมากเป็นปลาร้าสับที่สามารถทานได้ทุกคาบ ทุกเพศ จะว่าทุกวัยก็แทบจะว่าได้นะคือแบบว่ามันเป็นแบบรสชาติแบบความแซ่บที่มันลงตัวคือมันไม่ได้แบบลาวจ๋าแล้วเค็มอย่างเดียวอะไรแบบนี้คือเราเป็นรสชาติที่แบบปลาร้าสับปรุงรสปรุงเครื่องแบบเน้นสมุนไพรอะไรแบบนี้ค่ะมันก็จะหอมนะคะจะไม่มีความเหม็นคาวแล้ว signature ที่เป็นลายเซ็นของร้านของเราเลยก็คือน้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสบองแตนอันนี้แตนบอกว่าพลาดไม่ได้เด็ดขาดเพราะว่าเป็นสินค้าที่ เป็นลายเซ็นของตั๊กแตนนะคะคือรสชาติจะไม่เหมือนใครและที่สำคัญเนี่ยไม่ได้ใส่สารข้นหนืดใดๆนะคะเหมือนในท้องตลาดที่เขาขายกันก็คือใส่สารข้นหนืดนู่นนี่นั่น บางเจ้าใส่แป้งก็มีแต่ของแตนเนี่ยนอกจากจะไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่สารข้นหนืดแล้ว น้ำปลาร้าบองแตนก็ยังทำจากปลาร้าปลากระดีด้วยนะคะซึ่งถ้าใครเคยไปตลาดแล้วไปซื้อปลาร้าปลากระดีล้วนจะรู้เลยว่า มันแพงมากแล้วมันคุณภาพขนาดไหนแล้วเรื่องปลาร้าเนี่ย ทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าปลาร้าอะไรอร่อยที่สุดก็ปลาร้าปลากระดีไงคะใช่ไหมคะแตนพูดถูกไหมนะคะแล้วแต่คนชอบแต่ในส่วนของแตนแตนมองว่าปลาร้าปลากระดีเอามาทำทั้งปลาร้าสับแล้วก็ทั้งน้ำปลาร้าบองแตนเนี่ยมันเป็นอะไรที่สุดยอดและ very good ฝรั่งร้องกินนี่ต้องร้อง oh my god very hot and very quick very แซ่บ <laughs> ฝรั่งยังต้องร้องว้าวนะแต่ต้องบอกเลยว่าน้ำปลาร้าของแตนเนี่ย บองแตนมี2สูตรคือสูตรตำแกงแล้วก็สูตรยำเอาไปยำขนมจีนขวดละแค่55บาทเท่านั้นนะคะสำหรับน้ำปลาร้าเราส่งของทุกวันแล้วยอดออเดอร์ที่ปังปังมากที่สุดเลยก็คือยอดจำหน่ายของชากาแฟโกโก้โซยูนะคะแล้วก็ Triple Collagen นี่ออกกันกระหน่ำแบบ ยิ่งกว่ากระหน่ำ summer sale อีกคือก่อนหน้านี้แตนว่าแตนแพ็คบองแตนจนแบบ เมื่อยล้าแบบนู่นนี่นั่นแล้วแต่ตอนนี้คือแพ็คโซยูจนแบบไหล่หลุดกันไปข้างหนึ่งพนักงานนี่แบบว่าแอดมินลาออกวันละ 3-4 คนนะคะเพราะว่าบางทีแบบรับลูกค้าไม่ไหวนะคะแต่ตอนนี้ไม่ต้องห่วงค่ะแตนพยายามจัดสรรทุกสิ่งทุกอย่างให้รวดเร็วที่สุดนะคะโดยเฉพาะการส่งของให้กับลูกค้าเราจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้านะคะก็มั่นใจได้เลยโดยเฉพาะสินค้านะคะแตนคัดเกรดคัดคุณภาพของถ้าไม่ดีแตนบอกแล้วสโลแกนของตั๊กแตนชลดาก็คืออะไรคะ ไม่ดีไม่ขายใช่ค่ะไม่ดีไม่ขายเพราะว่าแตนก็ไม่รู้ว่าแตนจะเอาชื่อเสียงของตัวเองเนี่ยมาแลกทำไมนะคะคนเรากว่าจะมีชื่อเสียงกว่าจะก่อร่างสร้างตัวกว่าจะ ได้ความไว้เนื้อเชื่อใจจากแฟนเพลงทุกคนได้ความรักจากทุกคนมันไม่ใช่เรื่อง ง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นแตนก็ต้องรักษาตรงนี้ไว้นะคะแตนไม่เอาเปรียบผู้บริโภคแน่นอนยังไงฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะ ใครสนใจสั่งมาได้เลยนะคะ add ไลน์แอดที่ปักหมุดหรือว่าลิงก์ Shopee Lazada ที่ปักหมุดไว้เท่านั้นหรือว่าคลิกลิงก์ที่เพจที่แตนปักหมุดไว้ด้านล่างคอมเมนต์นี้เท่านั้นนะจ๊ะ วันนี้กราบขอบพระคุณนะคะลูกค้าทุกคนมากๆเลยค่ะที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ออเดอร์กันมาอย่างต่อเนื่องนะคะขอให้ลูกค้าทุกคนแซ่บนัวแล้วก็ขอให้มีความสุขกับการทานอาหารการซื้อสินค้าของตั๊กแตนชลดา ทุกชนิดเลยนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ อ๋อลืมบอกไปเลยค่ะ ว่าทานชากาแฟโกโก้โซยูแล้ว ถ้าจะให้เห็นผลเร็วนะคะ ลองเอาวิธีที่แตนทานนะคะ ไปลองปรับใช้กับตัวเองดูนะคะ เพราะว่าแตนเนี่ยทานแทนมื้ออาหารที่ไม่สำคัญของตัวเองนะคะ เพราะว่ามันคุมหิวนะคะ เร่งเผาผลาญช่วยขับถ่ายอิ่มไวอิ่มนานทำให้เราไม่ทานจุกจิก ตอนแรกแตนก็งดแค่มื้อเดียว พองดไปสักพักหนึ่งพักใหญ่ๆมันเริ่มอยู่ตัวเริ่มนู่นนี่นั่น ก็ฉลาดขึ้นมานะคะ <laughs> ฉลาดขึ้นมาโดยมีคนบอกว่ากินขนาดกินมื้อเดียวยังลงตั้ง 6-7 โลแล้วทำไมไม่งด 2 มื้อไปเลย ตั้งแต่นั้นมาก็ฉลาดเลยค่ะ ก็เลยเนี่ยแนะนำทริคเผื่อทุกคน จะนำลองไปใช้ดู เพราะว่ามันก็แล้วแต่คนเนาะตอนแรกแตนก็คิดว่าจะอยู่ได้ไง แต่ผลปรากฏมีคนมาพูดกับแตนว่าพระท่านฉันมื้อเดียวท่านยังไม่ตายเลย แล้วเธอมีตัวนี้คุมหิวจะตายได้ยังไงอ่ะลองดูค่ะทุกคนเผื่อจะได้ผลเหมือนที่แตนเป็นนะคะ เพราะว่าของแตน20 กิโลในระยะเวลา 3 เดือน